วันนี้มีอีกหนึ่งรุ่น รุ่นเริ่มต้นแต่เป็นรุ่นที่ประโยชน์ประหยัดที่สุดของ สี่ ประตูออโต้นะครับ รุ่นนี้คือรุ่น ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส สวัสดีครับ อยู่กับ Ford ป้ายแดงโปรแรงแดงเดือดนะครับ อยู่กันที่นี่เหมือนเดิม Ford วี พี Auto Enterprise เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ มีรถมานำเสนออีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นของ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ Ford ทำการตลาดเพิ่มขึ้นมาผลิตรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้คือตัว ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเอง สี่ ประตูตัวนี้นะครับ ราคาเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ว่าด้วยรูปลักษณ์ด้วยหน้าตาเวลาเราแต่งออกมาเนี่ย วันนี้ขออนุญาตมาโชว์ภายในการแต่งก่อนนะฮะ เพราะว่ารูปแบบการแต่งเนี่ย ตัวเนี้ย ยังไม่ค่อยมีใครที่แต่งแบบแนวนี้เยอะ พามาดูก่อนนะครับว่าตัว สี่ ประตูที่แต่ง Raptor ด้วย เอ็กซ์ แอล เอส ทำเนี่ย มันต่างกับตัวพี่ใหญ่ เอ็กซ์ แอล ที หรือตัว Wildtrak หรือเปล่านะครับ ด้านหน้านะครับ บางคนก็อาจจะดูไม่ออกเลยว่าตัวนี้คือ เอ็กซ์ แอล เอส เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยพอเราแต่งกระจังหน้า Raptor กันชนหน้า Raptor เข้าไปเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลย กระจังหน้า Raptor มี Ford แบบนี้ไฟ สาม จุดมาให้แบบนี้นะครับ ฝากระโปรงติดนี่เลย ที่ระบายอากาศเหมือนตัว Raptor ที่ติดกันมา สเกลมันค่อนข้างจะเหมือนกันนะครับ เป็นสเกลแท้ที่เราถอดจากตัว Raptor มาเลย แบบนี้เอง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ในตัวเกียร์ออโต้เราใส่ล้อเข้าไปเพิ่มความแล้วชุดนี้มันดูแบบว่าหรูหราดูดุดันมากขึ้นนะครับ เป็นยางออสตัน ยางสเปคยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า ขนาดล้อคือ ยี่สิบ นะครับ ออฟเซ็ตตัวนี้คือเป็นออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่ มันจะยื่นออกมาประมาณ สาม นิ้วจากซุ้มล้อ Raptor นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าความลึกของล้อเนี่ยเอานิ้วเราวางได้ประมาณ แปด นิ้วเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับ ความลึกของตัวล้อ คิ้วซุ้มล้อแบบ ห้า นิ้ว ประมาณ ห้า นิ้วนะครับ แบบนี้ที่มาก็จะมีเอกลักษณ์ของตัว Raptor อยู่ อันนี้ผมทำการยกสูงขึ้นหน้า สอง หลัง หนึ่ง นะครับ เป็นการเสริมก้อนรองโช้คขึ้นมาโดยใช้ปีกนกของนายโยงเป็นตัวช่วยในการขับขี่ให้มัน smooth กับตัว ที่เรายกขึ้นไปนะครับ ตัวปีกนกตัวใหม่ของนายโยงนะครับ ด้านข้างมาปั๊บที่ผมทำกับลูกค้าคันนี้ คือ original เลย ด้านข้างคือใส่แค่ กันรอย กันรอยกันแหวนกันรอยขีดข่วนต่างๆเวลาเราเปิดประตูไปแล้วก็กันรอยฝาถังน้ำมันนะครับ มาดูกันต่อด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายผมติดตัวฝากาบ Ford ลงไปมาปั๊บตัว เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยราคาเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน มันมีกล้องหลังมาให้แล้วนะครับ กล้องหลังมีมาให้แล้ว อักษรอะคริลิกรอยบุ๋มตรงนี้ใส่เลย R A N G R Ranger กันชนท้าย Rhino สี่คูณสี่ นะครับ พร้อมห่วงโอเมก้าจากสีแดงเปลี่ยนเป็นสีดำให้มันดูดุดันขึ้นมาหน่อย พร้อมเซ็นเซอร์ด้านท้าย สี่ จุดมีมาให้ มีทั้งเซ็นเซอร์ มีทั้งกล้องท้ายแค่นี้ เวลาถอยก็ปลอดภัยหายห่วงนะครับ ลูกค้าอยากได้ที่เก็บแบบว่าที่ปิดฝาโดยที่แบบไม่อยากแบบเอามือเปิดปิดหรือว่าใช้ระบบไฟฟ้าเพราะเดี๋ยวอนาคตพังได้อยากได้แบบถอดได้ใส่ได้แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวผ้าใบ ติดท้ายนี่เราก็จับมาแค่นี้นะครับ เวลาเราปิดลงมันก็จะเป็นตีนตุ๊กแกเนาะอย่างนี้เลย ตึ๊บ ง่ายๆใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้ น้องเล็กนะครับ ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส ฝากด้วยแล้วกันราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน มีทั้ง cab แล้วก็มีทั้ง สี่ ประตูเป็นตัวออโต้เท่านั้นนะครับ ตัว cab ก็จะอีกราคาหนึ่งประมาณ แปดแสน ประมาณนี้นะครับผม ใครที่ชื่นชอบยังไงสนใจยังไงสามารถติดต่อก็ใต้ description ได้เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจอกันที่ Ford วี พี Auto เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด ครับ